สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำดวง แรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบ ส่องชีวิตและก็จิตใจของคุณและคนรักเก่าของคุณว่าชีวิตใครจะดีกว่ากัน ใครจะมีความสุขมากกว่ากัน ใครจะประสบความสำเร็จมากกว่ากัน ส่งผ่านพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่นที่เกี่ยวข้อง วีนัสราศีพฤษภราศีตุล เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ อควาเรียสราศีกุมธาตุลม เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน เมอร์คิวรีคนเกิดวันพุธธาตุน้ำ ยูเรนัสธาตุลม มีถุนตุลกุม วอเตอร์ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี สิบห้า สิบหก ห้า ยี่สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สอง แล้วก็สาม เรามาดูนะคะว่า พลังงานของคุณ ชีวิตของคุณในตอนเนี้ย ในสายตาของคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไร เขาคิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร และคุณคิดว่าชีวิตของเขาเป็นอย่างไรนะคนรักเก่าของคุณคิดว่าชีวิตของคุณเป็นอย่างไร The World ค่ะ คุณมีความสุข เขาคิดว่าชีวิตของคุณมีความสุขมาก มีความสำเร็จทุกอย่าง มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีงาน มีเงิน มีผู้คนมากมาย รายล้อมคุณ และตัวของคุณ เป็นคนที่ร่ำรวย มั่งคั่ง เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ ชอบทำบุญ เป็นคนที่แบบกินดีอยู่ดีมีความสุขอะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณเครียดนะ เขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะ เขาก็รู้ว่าคุณคงจะกินไม่ได้นอนไม่หลับแหละ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย ประสบความสำเร็จมากกว่าเขา คุณน่าที่จะมีเพื่อน มีสังคมที่ดี มีผู้คนห้อมล้อมคุณ เพราะตัวของคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดี น่ารัก อัธยาศัยดี สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน ความสำเร็จ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากๆ นะ เปลี่ยนแปลงในชีวิต สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เขารู้ว่าคุณเจ็บปวดเสียใจ ที่เกิดเหตุการณ์สถานการณ์รวดเร็วเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็พลิกผัน ไปในรูปแบบของการที่ตัวของเขาเนี่ย ก็คาดไม่ถึงแหละ ว่าคุณเหมือนจะเปลี่ยนตัวเองอะเหมือนภายนอกของคุณดูแบบมีความสุขนะ แต่เขาก็รู้แหละว่าตัวของคุณเนี่ยต้องได้รับการกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจและความรู้สึกแน่ๆ และสิ่งที่เขาเห็นในชีวิตของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงโด่งดัง อาจจะทำงานเกี่ยวกับโซเชียล หรือว่าเขาส่องผ่านโซเชียล แล้วเขาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวย แต่บางครั้งเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่เครียดคิดมากคิดเยอะ หรือว่ามีปัญหาบางอย่างกับงาน กับเพื่อน กับสังคม แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ และคุณก็อยู่ได้ และตอนนี้เวลานี้คุณก็น่าจะเป็นคนที่แบบมีภาระความรับผิดชอบเยอะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปจากอดีตมากๆ คุณอาจจะมีการไม่เปิดเผยตัวเอง ไม่ค่อยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวในชีวิต ในใจของเขาก็ยังรู้สึกรัก แล้วก็คิดถึงคุณอยู่ บางคนบางท่านความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เหมือนเขาไปเลือกความสัมพันธ์อื่น และอาจจะมีความสัมพันธ์นั้นอยู่ในชีวิตของเขาอยู่ จึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะกลับมาทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณได้ สิ่งที่เขามองเห็นชีวิตของคุณน่าที่จะมีความสุขมากๆ และเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิต และมีความสุข อีกไม่นาน คุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบคุณ มาชอบคุณ มารักคุณ หรือว่าคุณก็น่าจะอยู่ได้ อยากมีความสุข กับปัจจุบันนี้แล้ว มาดูสิว่าคุณคิดว่าชีวิตของคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไร สิ่งที่คุณรับรู้ชีวิตของคนรักเก่าของคุณเป็นอย่างไร คุณรับรู้ถึงความเครียดของเขาอ่ะ คุณรับรู้ถึงปัญหาชีวิตของเขา คุณรับรู้ถึงเรื่องราว ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเขาแน่นอน ไม่ว่าจะ ผ่านช่องทางไหน ไม่ว่าจะผ่านความรู้สึก ผ่านหน้าตา ผ่าน โซเชียล โซเชียลของความสัมพันธ์ที่เขาเลือก เพราะคุณรับรู้ถึงความ พังทลาย ในชีวิตของเขา คุณรับรู้ถึงความเจ็บปวด คุณรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตรักของคนรักเก่าของคุณ เหมือนคุณ มีความรู้สึกว่า มันก็สมควรแล้วแหละ คุณได้รับความยุติธรรมตรงนั้นแล้ว แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลง ชีวิตที่พังทลายของคนรักเก่าของคุณ ทำให้เขามีความรู้สึกอยากจะ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง เหมือนมันมีการกลับมา มันมีการ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ เมื่อเขาไม่สามารถจะไปต่อกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกได้ จึงทำให้คนรักเก่าของคุณ คิดอยากจะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณ แต่ตอนนี้ ไม่มีสถานะ ไม่มีตำแหน่ง ใดๆรอเขาอยู่ เพราะสิ่งที่เขารับรู้ คือการที่ตัวของคุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณ โดยที่ไม่แสดงออก โหยหา ความต้องการเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ใดๆ บางคนบางท่านเขาอยากจะกลับเข้ามา เป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก กับคุณ ไพ่เดอะฟูลเนี่ย เหมือนเขาไม่มีพันธะใดๆแล้วนะ หรือว่าเขาแสดงออกว่าเขา ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆ แต่ความรู้สึกเจ็บปวด มันยังอยู่ที่เขาอยู่นะ สิบดาบเจ็บมาก เจ็บสุดๆ เจ็บเหมือนที่เขาเคยทำกับคุณ ที่ทำให้คุณเจ็บ นี่คือความรู้สึก หรือว่าเรื่องราวชีวิตรักของคนรักเก่าของคุณที่คุณรับรู้ ไม่ว่าจะผ่านช่องทางไหนๆ เรามาดูซิว่า ชีวิตของคุณและชีวิตของคนรักเก่าของคุณ ชีวิตใครจะดีกว่ากัน แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ เป็นของคุณ ฝั่งนี้เป็นของคนรักเก่าของคุณ เรามาดูที่ชีวิตของคนรักเก่าของคุณก่อน ชีวิตใครดีกว่ากัน หกดาบเขา move on ไม่ได้นะคุณ เขาไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เหมือนเขาจะลุยต่อ เหมือนเขาจะแบบเรียกว่าดื้อหัวชนฝา จะลุยต่อกับความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า แม้จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ตาม เพราะเขาคิดว่าเขาไม่สามารถไปเริ่มต้นใหม่กับใครได้อีกแล้ว แม้จะทนทุกข์ทรมานอยู่กับความทุกข์ อยู่กับความเจ็บปวด ความเสียใจ ความเสียใจ ในรูปแบบของการที่แบบ เออ ปัญหาการเงินเอ่ย ความรักเอ่ย ที่ไม่ได้เติมเต็มเขาเนี่ย เขาก็จะอยู่ต่อไปนะ เออ เขาจะยังประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไป แม้จะรู้สึกว่าไม่ได้รักแล้วก็ตาม เพราะหลายครั้งหลายหนที่คนรักเก่าของคุณเนี่ย มีการไปสานสัมพันธ์กับคนอื่นๆไว้เยอะแยะมากมาย สิ่งที่เขาต้องเจอคือ ความผิดหวัง ความล้มเหลวในชีวิต เหมือนเขาทำตัวเขาเองอะ เขาเจ้าชู้ เขามักมาก เขาคิดว่าเขาสวยหล่อเลือกได้ เขาใช้ความมีเสน่ห์ของเขา ไปใช้ผูกมัดคนอื่น ไปใช้หลอกลวงคนอื่น แต่ความรักที่เขาแสดงออกให้กับคนที่เขาไปสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ย ท้ายที่สุดแล้วคือ มันมีแต่การที่แบบเขาไปสูญเสียเงินเสียทองหมดเลย เหมือนต้องไปเปย์อะ เปย์ทุกอย่างอะ แล้วสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไร นอกจากการที่แบบโหยหา ช่วงแรกๆอาจจะดีอะนะ ช่วงแรกๆ ไอ้คนที่เขาไปสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ย มันอาจจะรู้สึกว่ามันมาด้วยความรัก แต่ไอ้ที่เขาทำความสัมพันธ์ที่เขาเลือกคนที่เขาเลือกเนี่ย แสดงออกว่ารักเขา แสดงออกว่ามีความสุขกับเขาเนี่ย ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็อาจจะมารู้ความจริงทีหลัง ว่าคนคนนั้นน่ะ ต้องการอะไร ต้องการสิ่งใด ต้องการเงิน ที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่พอ เออ เข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากเขา ซึ่งเขาอะเชื่อว่ากลุ่มคนเหล่านั้นอะคนสวยคนหล่อเหล่านั้นที่เข้ามาในชีวิตของเขาเนี่ย จะมาสร้างครอบครัวกับเขา เขาคาดหวัง การสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะ แต่พอเหมือนคนเหล่านั้นที่เขาไปสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ย ได้ในสิ่งที่ต้องการ หรือว่าอาจจะไม่ได้ ในสิ่งที่อยากได้ คือมันไม่ถึงอ่ะ เออ เปย์ไม่ถึง เงินไม่ถึง ความสุขไม่ถึง อยู่ไปก็เบื่อ นอกจากไม่เปย์ไม่ให้ ยังเจ้าชู้อีก เออ ยังไม่รู้จักพออีก คบเผื่อเลือกอีก ก็เลยทำให้ คนเหล่านั้นน่ะ เทเขา ทิ้งเขา เงินก็ไม่ให้ ความรักก็ไม่ให้ นะ กลายมาเป็นตัวเลือก ทำให้ ชีวิตของคนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนกับ เขามีปัญหาในเรื่องของการเงิน ปัญหาในเรื่องของชื่อเสียง ปัญหาในเรื่องของ ความเจ้าชู้ ความไม่ซื่อสัตย์ ความไม่จริงใจ ชื่อเสียงความเจ้าชู้กระฉ่อนไปทั่วเลย ไม่มีตังค์แล้วยังเจ้าชู้อีก ไม่มีตังค์แล้วยังขี้โกหกอีก กันล่อน กรรมที่เขาได้เจอเนี่ย เหมือนมันทำให้เขารู้สึกแบบ ชีวิตเหมือนไม่มีที่ไป ไม่มีใครเอาอ่ะ ผู้คนเหมือนกับว่าคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเขาเนี่ย โพธนา พูดถึงความเสียหายของชื่อเสียงของเขาหมดเลย ญาติพ่อแม่พี่น้องสังคม ทำให้เขาเจ็บปวดมากๆ สิบดาบ เขาไม่สามารถที่จะ กู้ชื่อเสียงของเขากลับคืนมาได้อะ คือเขา คือเขาคิดว่าเขาอะ ควรที่จะมีโอกาสเลือกในความสัมพันธ์นะ ต้องเลือกคนดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ คนอื่นๆกลับมองว่าการที่เขาคบเผื่อเลือกเนี่ย เขาไม่ได้ไป คิดจะหลอกลวงใครนะ เขาต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับคนคนนั้นจริงๆ แต่คนคนนั้นกลับทำให้เขารู้สึกผิดหวัง แล้วก็กอบโกยเอาผลประโยชน์จากเขา ท้ายที่สุดแล้วก็เทเขาทิ้งเขาไปอ่ะ ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือแม้กระทั่ง ไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ ก็เลยเทเขา ชีวิตรักเขาจึงไม่มีความสุข ตอนนี้เขาไม่เหลือใคร เขาไม่สามารถ กลับไปหาความสัมพันธ์ใดๆได้อีก เพราะทุกคนที่เขาเคยไปพัวพันด้วย เคยเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์ ตอนนี้เทเขาหมดเลย และชีวิตของคุณเป็นไงอะ The Tower ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หลังจากที่จบ กับทุกปัญหา กับทุกความสัมพันธ์ คุณมุ่งมั่นและก็ตั้งใจที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย มีความสุขที่สุด ชีวิตของคุณเหมือนกับอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ในเรื่องของธุรกิจการงาน เปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน เจอเพื่อนเจอสังคมที่ดี เจอคนที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนคุณ เจอโอกาสดีๆ เจอความสำเร็จ ความขยันความอดทน สิ่งที่คุณมี สิ่งที่คุณทำ ทำให้ตัวของคุณเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้า มีความสำเร็จ มีเงิน มีชื่อเสียง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตแบบระมัดระวังอีกแล้วอะ คือเปิดเผยได้ เพราะคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานที่สุจริต ที่ใช้ความรู้ความสามารถของคุณ สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับคุณ คุณมีรายได้เข้ามาหลายๆช่องทาง คุณสามารถจะกินเที่ยวดื่ม สามารถจะเดินทางไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เพราะสิ่งที่คุณมีการวางแผน หรือว่าทำธุรกิจการงานไปเนี่ย ณ ตอนนี้เวลานี้มันมั่นคงแล้ว ทั้งเงินเก็บเงินออมการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุข คุณน่าที่จะมีการตัดจบกับความสัมพันธ์เก่า สังคมเก่าเพื่อนเก่า คุณไม่กลับไปคุย กลับไปสานสัมพันธ์ กับกลุ่มสังคมเพื่อนเก่า และคนรักเก่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว ชีวิตของคุณมีแต่การเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาได้แต่ยืนมองคุณตาปริบๆ อาจจะมีบางคนที่ยังสืบยังส่องยังติดตามชีวิตของคุณอยู่ เพราะอะไร ในกรณีที่บางคนเนี่ย อาจจะเคยได้รับการ support การช่วยเหลือจากคุณ เคยพูดดีกับคุณ เคยเป็นเพื่อน เคยช่วยเหลือกัน แต่ปัจจุบันเนี้ย กลุ่มคนเหล่านั้นอะ เวลาที่คุณประสบพบเจอปัญหาบางอย่างอะ พวกเขา เดินหนีคุณ เดินหันหลังให้กับคุณไม่มีใครเห็นอกเห็นใจคุณเลย หรือแม้กระทั่ง คนที่คุณคาดหวังว่าเขาจะอยู่เคียงข้างคุณ เขายังทิ้งคุณไป คุณรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ อ้างว้าง โดดเดี่ยว เดียวดาย สิ่งเหล่านี้มันทำให้ตัวของคุณเหมือนกับ สู้ และทำให้ตัวของคุณเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ตอนนี้คุณเข้มแข็งมากๆ คุณเป็นผู้นำให้กับตัวเอง คุณมีอาชีพการงาน ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องแคร์คำพูด หรือว่าคำดูถูกคำเหยียดหยามใดๆของใคร หรือว่าคุณไม่จำเป็นต้องแคร์ว่า ใคร จะมีชีวิตที่ดีกว่าคุณ เพราะตอนนี้เวลานี้คุณได้สร้างอาณาเขต สร้างอาณาจักรของคุณ ไว้เรียบร้อยแล้ว คุณวางแผนชีวิต วางแผนอนาคตของคุณ และทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร เพื่อนแล้วก็สังคมเก่าอดีตเนี่ย เขาเห็นว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว คุณแสดงออกให้พวกเขาเห็นว่าคุณไม่ได้ต้องการที่จะมีเพื่อนมีสังคม หรือว่าติดต่อกับเพื่อนเก่าสังคมเก่า หรือว่าแม้กระทั่งคำชื่นชมใดๆ จากพวกเขา คุณไม่สนใจแล้ว คุณไม่ใส่ใจความรู้สึกแล้ว เวลาที่คุณเครียดหรือว่ามีปัญหา คุณไม่เคยได้รับกำลังใจจากใครเลย แม้กระทั่งคนที่คุณรัก เขายังทิ้งคุณไป เขายังไม่ช่วยเหลือคุณ แต่ตอนนี้คุณยืนได้ด้วยตัวเอง พลังงานของคุณ จึงเหนือกว่าคนรักเก่า และคุณน่าที่จะไม่ให้โอกาสเขาอีก เหมือนเขามองว่าคุณน่ะ คงที่จะไม่ให้โอกาสหรือว่าไม่ให้อภัยเขา เพราะคุณนั่งตั้งดาบอยู่เนี่ย กำแพงของคุณหนามาก แม้คุณจะแสดงออกเหมือนไม่ปฏิเสธ แต่คุณก็ไม่ได้เปิดประตูรับ นี่คือสิ่งที่เขาคิด ชีวิตของคุณจึงมีแต่งาน มีแต่เงิน มีแต่ความมั่นคง มีแต่คนที่อยู่เคียงข้างคุณตั้งแต่แรก จนทุกวันนี้ นี่คือชีวิตของคุณที่ดีกว่าศัตรูของคุณแน่นอน คุณมีความมั่นคงมากกว่า คุณมีความสุขมากกว่า คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้โหยหาใคร นอกจากโหยหาความมั่นคงให้กับตัวเอง ตรงไม่ตรงอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ